อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็ ผมจะ อธิบายนะครับ เรื่องเดือยมีดนะครับเดือยมีด เดือยมีดกรีดยางนะครับ เดือยมีด ต่ำนะครับ กว่าหูมีดนะครับ ต่ำกว่าคือมันจะ เข้ามาทางด้านในนะครับ ทางด้านใน นะครับ ทางด้านในของ ครับมันจะออก มันจะเข้าไปอีกนะครับ มันจะต่ำกว่าหูมีดนะครับ มันมีผลเสียยังไงนะครับ เดือยมีดที่ต่ำกว่าหูมีดนะครับ มันมีข้อเสียยังไงนะครับ มันมีข้อเสียเวลาเรากรีดยางนะครับ มีข้อเสีย เพราะว่าการที่ เดือยมีดนะครับ มันต่ำกว่าหูมีด นะครับ เวลาเราจะจิกหน้ายางนะครับ มันจะจิก ไม่ ไม่เข้านะครับ บางครั้งนะครับ หูมีดมันก็ค้ำนะครับ เปลือกเปลือกนอกนะครับ มันทำให้กรีดยางหน้ายางมันไม่เสมอนะครับ เวลาเราซอยมามันก็ จะสะดุดนะครับ แต่ถ้าเดือยมันอยู่อย่างนี้ เวลาเรากรีดมาหน้ามันจะเสมอนะครับ หน้าเดือยมันมน แล้วมันมัน มันสูงกว่าหูมีดนะครับ คือ หูมีด ที่ต่ำกว่าเดือยคือเขาเรียกว่ามันล้นนะครับ มันเป็นเป็นหูนะครับ เป็นหู เป็นที่พุงมันมันสูงกว่าเดือยมีดก็เช่นกันนะครับ มันจะ ค้ำหน้ายางนะครับ เวลาเรากรีด ก็คำถามนี้นะครับ ถามมานานมากนะครับ ผมก็ ไม่ได้ตอบนะครับ คลิปนี้ผมจะตอบให้นะครับ บางท่านอาจจะ ไม่เข้าใจนะครับว่า ทำไม เดือยมีดนะครับ ต้องให้สูงกว่า สูงกว่าพุงมีดนะครับ สูงกว่าพุงมีด สูงกว่าพุงมีดนะครับ นี่คือพุงมีด ฝั่งนี้คือหูมีดนะครับ เพื่อที่เวลาเราจะจิกหน้ายางนะครับ เดือยมันจะถึงก่อน หูมีดกับพุงมีดนะครับ เวลาเราเราจิกหน้ายางนะครับ จิกที่หน้านะครับ จิกที่ท้ายก็เหมือนกันนะครับ ใช้เวลาเรากรีดหน้าที่มันสูงสูงนะครับ เราก็จะจิกง่ายนะครับถ้าเดือยมัน อ่ามันสูงกว่า มันสูงกว่า หูมีด กับ พุงมีดนะครับ ที่เขา ต้องแต่งนะครับ <coughs> ที่เขาต้องแต่งให้เดือย มันสูงกว่าหูมีดนะครับ เพราะเวลาเรากรีดนะครับ เวลาเรากรีดมันจะ ครับมันจะเห็นไหมครับ เดือยมันจะปักลงไปก่อนนะครับ แต่ถ้า หูมีดมันล้นนะครับมันมันสูงกว่าเดือยมีดนะครับมันก็จะ มาค้ำหน้ายางเลยนะครับมันค้ำเปลือกยางเลย ครับ เวลาเรา กดมีดลงไปจิกหน้ายางนะครับมันก็จะไม่ถึงนะครับท่อน้ำยาง ที่ท้ายมันก็ จะกินเปลือกตรงนี้เยอะนะครับ เวลาเรากรีดมาเราไม่ให้ บางท่านอาจจะเอียงนะครับเอียงมีดแล้วมันจะกิน ตรงนี้นะครับ สูงอยู่นะครับ มันจะไม่กินแบบ เสมอลงมาอย่างนี้นะครับ คือมันมี มันมีหลักการง่ายๆนะครับ ในการกรีดยางที่จะให้มันสวย อืมครับ เพราะว่าเดือยมีดนะครับที่มันไปกิน ท่อน้ำยางนะครับ ถ้าหูมีดมันไปค้ำแล้ว มันก็ทำให้เดือยมีดมันกินไม่ถึงท่อน้ำยางนะครับ แล้ว ที่พุงมีดนะครับถ้ามันสูงกว่า เดือยมันก็ จะค้ำหน้ายางนะครับ เรากรีดมาเราก็จะเอียงมีดเยอะ และทำให้ เดือยมีดนะครับมันกิน ที่ท่อน้ำยางได้น้อยนะครับ มันจะจิกง่ายนะครับจะจิกหน้ายางง่ายไม่ว่าหน้ายางจะสูงจะต่ำ ถ้าเราแต่งเดือยมีด ให้มันสูงกว่า หูมีดกับพุงมีดนะครับ จะกรีดง่าย ยิ่งต้นที่มัน เล็กๆนะครับเปลือกมันบางๆเราก็จะ จะจิกหน้ายางได้ง่ายนะครับเวลาเรากรีดมา มันก็ จะซอยง่าย นะครับ ขี้มันก็จะม้วนกลมนะครับขี้เปลือก ว่ามันอยู่ที่การซอยด้วยนะครับเดือยมีดมันก็ควรที่จะให้มนอย่างนี้นะครับมน นะครับ ให้มันมนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ เดือยมัน ครับนิดเดียวนะครับผมทำเดือยไม่ยาวนะครับ เพราะว่า เดือยมันยาวมันมันไม่ค่อยออกนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เดือยสูงกว่าหูมีดนะครับ กับพุงมีดนะครับ มันก็จะ ไม่ ค้ำหน้ายางนะครับเวลาเรากรีดน้ำยางน้ำยางก็จะ ออกดีนะครับ เพราะว่ามันกิน เพราะว่ามันกินท่อน้ำยางนะครับได้เยอะ เวลาเรากรีดมันก็ จะง่ายนะครับ เมื่อวาน กรีดไปก็ มากรีดซ้ำ เวลาเรา จะจิกหน้ายางนะครับ หน้าจะสูงจะต่ำยังไงเราก็จะจิกง่ายนะครับมันก็จะจิกได้เร็ว ไม่ต้องไปเล็งมันมากมายนะครับมันก็จะ ลงไปเป็น เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับไม่มันมันจะไม่ล้ำหน้านะครับ เพราะว่าเรา เล็งนะครับเวลาเราตั้งมีดมันจะเล็งง่ายนะครับเพราะว่าเดือยมัน มันยาวนะครับมันมันสูงกว่านะครับมันสูงกว่าหูมีดกับพุงมีด ตั้งมีดมันก็จะ ตั้งง่ายนะครับ ดูง่ายขึ้น ชัดขึ้นนะครับ มันก็จะเรียงลงมาอย่างนี้นะครับมันจะไม่ บางคนนะครับ แต่ถ้ามีดมัน พุงมัน สูงกว่าเดือย ครับพุงมีดสูงกว่าเดือยหูมีดสูงกว่าเดือย มันก็จะ เวลาเราตั้งมันจะดูยากนะครับเพราะว่า พุงมีดมันบังนะครับ บังสายตาเรา แล้วก็หูมีดนะครับมันก็บัง เวลาเราตั้งมีดนะครับ เวลาตั้งมีดให้ให้มันเอียงหน่อยนะครับ เนี่ยก็ตั้งมา ลดเป็นชั้นลงมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะไม่ค้ำนะครับมันจะจะไม่ค้ำไม่ค้ำเปลือกตรงนี้นะครับ ถ้าพุงมีดมันไม่สูงนะครับ ให้เดือยมีดนะครับ มัน ที่เราต้องแต่ง ให้เดือยสูงกว่ามีดนะครับมันมีอย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาเรากรีด นะครับ คือเวลาเรากรีดนะครับ เวลาเรากรีด มันจะ กรีดง่าย นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ครับมันมันจะไม่ค้ำมันจะไม่ค้ำ ถ้าเดือยมีดนะครับมัน ต่ำกว่าหูต่ำกว่าพุงมีดยังไงหน้ายางก็ไม่สวยนะครับ มันไม่เสมอ ครับเดี๋ยว ก็จะอธิบาย ให้เข้าใจนะครับ นะครับ ก็ ต้นที่เปลือก ที่เปลือกหนาๆนะครับเราก็ จะต้อง ดึงออกก่อนนะครับ นะครับเวลาเราตั้งตั้งมีดจิกหน้ายางมันก็นะครับ จิกง่ายเห็นไหมครับ อ่า ถ้าซอยมามันก็ไม่ไม่ ไม่ไปกิน หน้ายางนะครับนี่ครับเวลา จิกหน้าตรงนี้นะครับ อ่ามันจะ มันจะไม่ค้ำนะครับมันจะกิน หน้ายางตรงนี้นะครับลดน้อยลง ครับ เพราะว่า เรา มีดพุงมีดมันไม่ล้นเดือยนะครับ แล้วก็ หูมีด มันก็ต่ำกว่าเดือยนะครับ ยังไงก็แต่งมีดนะครับให้มันต่ำ กว่าเดือยมีดนะครับให้เดือยมีดสูงกว่านะครับ ที่หูมีดนี่ให้มันมนๆนะครับ ให้มันมนมนมนอย่างนี้นะครับ ให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับ ก็หวังว่าจะมองเห็นชัดนะครับ เนี่ยจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ